สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องไอกระบะออโต้นะครับพบกับผมไอเพชรยนต์เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะฮะจะพามาดูรถกระบะ 4 ประตูยกสูงนะฮะแบรนด์โตโยต้านะครับแบรนด์โตโยต้าคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับสีเดิมแท้โรงงานสีแดงเดิมๆเลยนะครับสภาพสดสวยสมบูรณ์นะครับรถเกรด A แน่นอน 100%นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะฮะ Prerunner 4 ประตูยกสูงนะครับรุ่น 2.4 ตัว G ปี 2019 นะฮะ ราคา 4 แสนอ่ะ 749,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นตัวโฉมหน้าหล่อนะครับโฉมหน้าหล่อกระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งสีดำเงาเมทัลลิกนะครับ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางเลยนะครับ เลขทะเบียน 3 ขอไข่ททหาร 7173 กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ได้เลขทะเบียนนี้กันไปเลยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมแท้คมชัดนะครับ สีเดิมตรงเล่มไม่มีกลับสีมาอย่างแน่นอน ตัวรถไม่เคยมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ คันนี้นะครับชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ ชุดโคมไฟหน้าดวงใสๆเลยนะครับ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light LED และก็ไฟเลี้ยวนะครับ ตกแต่งอยู่ที่ภายในนะฮะ ด้านล่างก็ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ สีแดงนะครับ สภาพสวยๆ สดๆเลยนะครับ ตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เป็นสีแดงเดิมแท้ศูนย์ทั้งคันนะครับ รถสวยมากนะครับ ต้องบอกเลยว่ารถสวยมากเกรด A แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ กระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้าไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ภาษีพรบต่อให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านการตรวจสภาพจากทางบริษัทชิคเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ตรวจเช็คกันได้เลยนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับ คันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้ศูนย์ขอบ 18 นะครับ เป็นแม็กสีดำ 6 รูนะครับ คันนี้ก็ตัวแม็กสภาพ 100%นะครับ ไม่มีรอยขีด ไม่มีรอยข่วนนะครับ ส่วนยางเนี่ยเป็นยางที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ปี 2019 สัปดาห์ที่ 12 นะครับ รหัสยางคันนี้ 265/60 R18 นะครับ ดอกยางพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างนะครับเดิมๆเลยนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลต่างๆ เบ้าโช้คตัวน็อตโครงสร้างเดิม รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ บันไดทางขึ้นชุดแต่งพื้นฐานนะครับ มีให้ครบถ้วนทั้งสองฝั่งนะครับ กระจกเนี่ยก็จะได้เป็นสีดำนะครับ ปรับและพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED มือเปิดได้เป็นสีดำนะครับ โครงสร้างประตูเดิมๆเลยนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดประตูไม่มีตกนะฮะ คันนี้นะครับรถสวยมากนะครับ รถสวยมากนะครับรถ sport bar ต่างๆ ก็เป็นชุดแต่งแท้ศูนย์ที่ติดมากับตัวรถสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับ สติกเกอร์รุ่น Rocco นะครับอยู่ครบถ้วนสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้หรือว่ากำลังตามหาอยู่นะครับด่วนเลย คันนี้ยังไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของยังไม่ติดจองนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ 089-480-7362 ผมไอเพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้เลยนะฮะสำหรับด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับ ไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว สภาพดวงใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยครบถ้วน กันชนด้านหลังนะครับ สวยงามสภาพสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ไม่มีรอยชน ไม่มีรอยเบียด นะครับคันนี้มือเปิดเนี่ยจะเป็นสีดำด้านนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED นะครับ กล้องถอยหลังที่ติดมากับตัวรถนะครับ โลโก้ต่างๆก็อยู่ครบถ้วนนะครับ Hilux Revo Rocco คันนี้นะฮะ โอ้ฝากระโปรงนี่ไม่หนักนะครับ เหมือนเขาจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไร ช่วยนะครับ ช่วยพยุงนะฮะช่วยพยุงนะครับ ในส่วนของตัวน้ำหนักตรงฝากระโปรงท้ายนะครับแม็กไลเนอร์เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักนะครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยฉีกนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ด้านหลังมีไล่ฝ้าให้ครบถ้วนนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลต่างๆ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับ ตัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ ไฟท้ายเดิมทั้งสองฝั่งโครงสร้างเดิมๆเลยนะฮะสำหรับคันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถสวยเกรด A นะฮะที่คัดมาให้นะครับ ประวัติตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้าน ไมล์อยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สภาพสมบูรณ์ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตัวรถคันนี้เนี่ยก่อนปล่อยนะครับ เราปรับสภาพขัดสีทำความสะอาดนะครับ ดูดฝุ่นพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ และเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะฮะ มาดูกันที่เลขไมล์กันก่อนนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 58,129 โลนะครับ ไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ สภาพสวยดุทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ประตูเดิมๆนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังนะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้ามือเปิดได้เป็นโครเมียมนะครับ รุ่นนี้เนี่ยตัว 2.4 เนี่ยจะยังเป็นตัวกุญแจดอกไขอยู่นะครับ จะยังไม่เป็น smart keyless นะครับ ถ้าเป็นตัว keyless จะต้องเป็นเครื่อง 2008 นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็ได้เป็นพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ปรับเสียงลดเสียงเครื่องเล่นได้ตามปกตินะครับ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะฮะ คอนโซลด้านหน้าก็จะได้เป็นโทนสีดำล้วนนะครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับ หน้าจอนะครับ แท้ศูนย์โตโยต้าเป็นแบบ Android Touchscreen นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AM เครื่องเล่น DVD MP3 นะฮะ แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะครับ ส่วนแอร์ได้เป็น Air Auto เรียบร้อยนะครับ ช่องชาร์จไฟด้านล่าง 2 ช่องนะครับ ช่องเสียบสาย AUX USB ครบถ้วนนะครับ ส่วนเกียร์นะฮะได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอก นะครับ ตัวรถมีโหมด Eco Mode นะครับ ประหยัดน้ำมัน Power Mode ให้นะครับ เพื่อต้องการความเร็วนะครับ ส่วนเบาะคันนี้นะฮะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมแท้จากโรงงานสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะฮะสภาพสมบูรณ์สวยๆแบบนี้เลยทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยนะครับ ส่วนเบาะด้านหน้าเนี่ยฝั่งคนขับ จะเป็นปรับไฟฟ้านะฮะจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ โครงสร้างประตูต่างๆ ตัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอดสติกเกอร์อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์ไม่มีรอยแกะเช่นเดียวกัน นะฮะส่วนด้านหลัง เนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับนะครับ มีแอร์ตู้หลังให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่องเก็บของครบถ้วนทั้งสองฝั่งนะฮะที่พักแขนเดิมๆเลยนะครับ มีที่วางแก้วให้ครบถ้วน สภาพสมบูรณ์นะครับ หลังคาจะเป็นโทนสีดำนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ มีร่องรอยการเจิมมาบ้างเล็กน้อย ตรงนี้ก็จะเป็นตัวชอล์กนะฮะเราก็สามารถเก็บงานทำความสะอาดให้ได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ 089-480-7362 นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะฮะเบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูรถตัวจริง กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Revo Rocco เนี่ยฮะ 2.4 ตัว G ปี 2019 นะฮะรถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้หน้าเครื่องกันบ้างนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,400 ซีซีนะครับ คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ ถ้าในเรื่องพละกำลังของตัวรถเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของรถโตโยต้าเนี่ย ขึ้นชื่อในเรื่องของความเร็วแรงกันอยู่แล้วนะครับ รอบค่อนข้างจัดและมาเร็วนะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีรอยผ่าเครื่องนะครับ ตัวนงตัวน็อตเดิมๆเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆตรงเล่มอย่างแน่นอนนะรอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานเห็นชัดเจนครบทุกจุดนะครับ ภายในห้องเครื่องสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับแบตเตอรี่พร้อมใช้งานสภาพเครื่องสมบูรณ์ 100%พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับเบ้าโช้คตัวน็อตเดิมนะครับเบ้าในส่วนของตัวน็อตคานด้านในเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยถอดของตัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์นะครับสติกเกอร์มอกแผ่นเพจหมุดเดิมนะครับ ไม่มีการแกะตอกใหม่อย่างแน่นอนนะครับ แก้มซ้ายขวาคานหน้าโครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมด รับประกันในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัวรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับ ระบบเบรกก็ได้เป็น ABS เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ยังไม่ใช่ตัว 4 wheel นะครับ ฝากระโปรงแท้ศูนย์นะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจน แผงฉนวนกันความร้อนนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์นะครับ แปะกันรอย ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นสีเดิมก็ยังอยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด นะฮะสำหรับคันนี้ Toyota Revo นะครับ Prerunner 4 ประตูยกสูงนะฮะรุ่น 2.4 ตัว G นะครับ เป็นรุ่น Rocco รุ่นพิเศษนะครับ ชุดแต่งสวยๆ รถสภาพเดิมๆ รถบ้านมือเดียวจากป้ายแดงไมล์อยู่ที่ 58,000 โลเท่านั้นนะครับ ราคา 749,000 บาท สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ 089-480-7362 ผมไอเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ